แทบไม่เปลี่ยน iPhone 16 16 Plus อาจยังใช้จอ LTPO 60 Hz ขนาดเท่าเดิม และชิ้นส่วน M12 รุ่นปรับแต่ง ลืออีก Apple อาจออกแบบและพัฒนาเซ็นเซอร์กล้อง iPhone ด้วยตนเองเร็วๆนี้ กอแมนเผย Apple Vision Pro อาจยังไม่พร้อมจำหน่ายเท่าไหร่ แต่มีลุ้นช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แทบไม่เปลี่ยน iPhone 16 16 Plus อาจยังใช้จอ LTPO 60 Hz ขนาดเท่าเดิม และชิ้นส่วน M12 รุ่นปรับแต่ง หลังจากที่มีข่าวลือว่า Apple อาจเพิ่มขนาดหน้าจอ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max เป็นขนาด 6.3 นิ้ว และ 6.9 นิ้วตามลำดับ ล่าสุดมีข่าวลือสเปคหน้าจอ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus ที่เหมือนว่าจะไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ จอมหลุด @tech_left และข้อมูลจากบัญชีใน Naver รายงานถึงสเปคหน้าจอ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus ที่ยังคงใช้ refresh rate เท่าเดิมที่ 60 Hz ไม่ได้อัปเกรดขึ้นมาเป็น 120 Hz เหมือนตัว Pro ครับ ทั้งยังใช้ขนาดเท่าเดิมกับ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus เรียกว่าน่าจะสร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆ ได้เหมือนกันเลยทีเดียว สเปคหน้าจอของ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus จะมีดังนี้ iPhone 16 6.12 นิ้ว แบบ LTPS 60 Hz iPhone 16 Plus 6.69 นิ้วแบบ LTPS 60 Hz ส่วนหน้าจอ iPhone 16 Pro จะมีดังนี้ iPhone 16 Pro 6.27 นิ้ว LTPO 120 Hz iPhone 16 Pro Max หรือ Ultra 6.86 นิ้ว LTPO 120 Hz ทั้งนี้ชิ้นส่วนหน้าจอของ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus จะใช้แบบ M12 ที่มีการปรับแต่งใหม่ ซึ่งชิ้นส่วน M12 นั้นใช้มาแล้วใน iPhone 15 Series ทั้ง 4 รุ่น ขณะที่ชิ้นส่วนของ iPhone 16 Pro จะขยับขึ้นมาเป็น M14 ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้านหน้าจอแสดงผลครับ ที่มา Spalo New X Never ลืออีก Apple อาจออกแบบและพัฒนาเซ็นเซอร์กล้อง iPhone ด้วยตนเองเร็วๆนี้ Apple เริ่มออกแบบและพัฒนาฮาร์ดแวร์ เพื่อใช้กับอุปกรณ์ของตนเองมากขึ้นในยุคหลังๆ อย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยคือชิป Apple Silicon บน Mac หรือช่วงหลังก็มีข่าวลือเรื่องโมเด็มอยู่บ้าง และสุดมีรายงานว่า Apple อาจพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องของ iPhone เองในอนาคตด้วยครับ โดยข้อมูลนี้มาจากมาร์ค กอแมนแห่ง Bloomberg รายงานว่า Apple กำลังมองหาการสร้างกลยุทธ์ภายใน ด้วยการออกแบบเซ็นเซอร์กล้องใหม่ เพราะการถ่ายภาพถือเป็นจุดขายที่สำคัญสำหรับ iPhone ไปแล้ว อย่างไรก็ตามกอแมนกล่าวว่าการพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องเองนี้อาจมากกว่าแค่บน iPhone เพราะยังมีอุปกรณ์อีกหลายชิ้นที่ให้ความสำคัญในเรื่องกล้อง อาทิ Vision Pro หรือรถยนต์ของ Apple ที่ลือกันมาอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งการออกแบบชิ้นส่วนเองไม่เพียงแต่ทำให้ Apple มีโอกาสปรับปรุงวิธีการทำงานของส่วนประกอบเท่านั้น แต่ยังช่วยวางแผนการพัฒนาในอนาคตได้ดีขึ้น และปรับแต่งฮาร์ดแวร์ให้กับซอฟต์แวร์ได้ดียิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ เชื่อว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักพัก แต่เร็วๆนี้คงได้เห็นความคืบหน้าและการเปลี่ยนแปลงของ Apple แน่นอน ลองคิดดูว่าถ้า Apple ลงมาใส่ใจทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ของกล้องเองทั้งหมด จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้วงการได้แบบตอน Mac ใช้ชิป Apple Silicon จะตื่นตาได้สักเท่าไหนล่ะ ที่มา Apple Insider กอแมนเผย Apple Vision Pro อาจยังไม่พร้อมจำหน่ายเท่าไหร่ แต่มีลุ้นช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า มาร์ก กอแมนนักวิเคราะห์จาก Bloomberg ได้ออกมาคาดการณ์ถึง Apple Vision Pro ที่ในตอนแรกมีลุ้นเปิดตัวในช่วงต้นปีในเดือนมกราคม 2024 ในสหรัฐอเมริกาเลย แต่ดูเหมือนว่าแผนการนี้จะถูกเลื่อนออกไป หลังจากที่ตัวเครื่องยังไม่ค่อยพร้อมครับ Apple ยืนยันว่า Vision Pro จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปีหน้าในสหรัฐอเมริกา ซึ่งกอแมนคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมครับ Vision Pro จะวางขายในสหรัฐอเมริกาเป็นที่แรก จากนั้นก็จะตามด้วยประเทศอื่น ๆ ในช่วงปลายปี 2024 ทั้งนี้ Apple อาจวางจำหน่าย Vision Pro แค่ใน Apple Store หรือบน Apple Online Store เท่านั้น และจะไม่มีวางจำหน่ายในร้านค้า Third Party แน่นอน นอกจากนี้ในช่วงการเปิดตัวในเดือนมีนาคมปีหน้า ก็มีลุ้นที่ Apple อาจจะจัดงาน Apple Event เพื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเราน่าจะได้เห็นทั้งหมดในงานนี้ครับ ที่มาใน 9to5Mac กอแมนเผยชิปโมเด็ม 5G ของ Apple ส่อแววเลื่อนการเปิดตัวไปอีก และจะได้ใช้ของ Qualcomm ต่อไปอีกนาน มาร์ก กอแมนนักข่าวจาก Bloomberg เปิดเผยว่า Apple ยังคงเจอปัญหาในการสร้างโมเด็ม 5G ของตนเองอยู่ในตอนนี้ครับ ซึ่งการเปิดใช้งาน 5G น่าจะต้องอาศัยโมเด็มของ Qualcomm ต่อไปอีกสักพักใหญ่เลย ในปี 2019 Apple ได้เข้าซื้อกิจการโมเด็มหลักของ Intel ซึ่งคาดว่าจะมีการพัฒนาโมเด็ม 5G ของตนเอง แต่ท้ายสุดก็ยังคงเลื่อนออกมาเรื่อยๆ จนถึงในปัจจุบัน และยังคงห่างกับการสร้างชิปโมเด็มกับคู่แข่งอย่าง Qualcomm อีกหลายปีเลยทีเดียว ในตอนแรก Apple ต้องการใช้โมเด็มของตนเองใช้งานจริงในปี 2024 ซึ่งเป้าหมายนั้นไม่น่าจะไปถึงได้ จึงถูกเลื่อนออกมาเป็นปี 2025 แต่จนแล้วจนรอดก็น่าจะต้องเลื่อนออกไปอีกตามรายงานล่าสุดจากมาร์ก กอแมนครับ ซึ่งแผนการใหม่ล่าสุดอาจจะเกิดขึ้นจนถึงปลายปี 2025 หรือช่วงต้นปี 2026 สำหรับการใช้ชิปโมเด็ม 5G ของตนเองที่ยังไม่สำเร็จก็ส่งผลไปถึงการเปิดตัว iPhone SE รุ่นที่ 4 ที่คาดว่าจะเป็น iPhone รุ่นแรกที่ได้ประเดิมใช้งานก่อน และรอผลตอบรับจากการใช้งานครับ นั่นก็ทำให้ iPhone SE ยังไม่มีการเปิดตัวในเร็วๆนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามแม้จะเลื่อนไปหลายรอบ แต่ Apple ก็ยังคงพัฒนาโมเด็มของตนเองต่อไปในตอนนี้ครับ แต่ก็น่าจะรอกันอีกนานเลยครับ ที่มา MacRumors Bloomberg วิธีตั้งค่า iPhone ลบข้อความ OTP อัตโนมัติหลังจากถูกใช้ไปแล้ว OTP รหัสแบบใช้ครั้งเดียว ซึ่งจะมีระยะเวลาในการใช้ไม่กี่นาที มีไว้เพื่อสร้างความปลอดภัยในการเข้าบัญชี หรือการทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ซึ่งรหัส OTP จะถูกส่งให้ผู้ใช้งานแบบ SMS และเมื่อรหัส OTP ถูกใช้ไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ในเครื่องอีกต่อไป ซึ่งบน iOS 7 มีฟีเจอร์ลบข้อความ OTP อัตโนมัติด้วย มาดูกันต้องตั้งค่าอย่างไร วิธีตั้งค่า iPhone ให้ลบข้อความ OTP อัตโนมัติ เข้าไปที่ Setting Password เลือก Password Option เปิด Clean Up Automatically ลบโดยอัตโนมัติ เพียงเท่านี้รหัส OTP ที่ถูกใช้งานแล้ว จะมีการลบข้อความ OTP นั้นออกให้อัตโนมัติ ที่มา Apple Insider Microsoft.com และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ